นะครับเดี๋ยวนี้เป็นวงจรนะครับเครื่องปรับอากาศนะฮะของยี่ห้อไซโจเดนจินะครับแอร์นะ การเสียของมันก็คือนะฮะ ฟ้า ไม่ใช่ฟ้านะฮะตัวกันฟ้ามันเสียนะครับตัวกันฟ้า2ตัวนี้นะครับ ดูนะครับมันไหม้ไปเลยนะครับเนี่ยนะ ตัวกันฟ้าเนี่ยเสีย สาเหตุก็คือไฟมันเกินนะครับหม้อแปลงมันระเบิด นะเครื่องปรับอากาศนะ standby ไว้นะฮะส่วนมากเครื่อง ปรับอากาศของเราเนี่ย เขาจะมีสวิตช์ไฟใช่ไหมครับปิดเปิดใช่ไหมตอนนี้คือ standby นะครับ standby ไว้ standby ไว้เวลาไฟมันกระชากไฟอะไรปุ๊บนะฮะมันก็แล้วนะตัวกันฟ้าไปเลย นะพังเลยไหม้เลยนะครับเนี่ยตอนนี้ เราจะได้เปลี่ยนนะครับทำการเปลี่ยนนะฮะไม่รู้ว่าจะเป็นส่วนอื่นอีกหรือเปล่า นะตอนนี้เรามาดูวงจรภายในกัน วงจรทำงานภายในมันนะครับทีนี้จะเป็นชุดบอร์ด control นะฮะ นี่ก็จะต่อไปยังนะฮะพวก ไอ้นั่นต่างๆนะครับพวกจุดจ้ำไฟต่างๆนะฮะบอร์ดต่างๆ พวกคอมเพรสเซอร์พวกพัดลมนะฮะนี่วงจรข้างในมัน ตอนนี้ไม่ต้องเปลี่ยนตัวนี้ก่อนนะฮะไม่รู้ว่าจะ พังเยอะกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ไม่นะกันฟ้านะครับนี่ก็คือละเอากันฟ้ามาละหรือถอดจากบอร์ดอุปกรณ์ต่างๆมานะครับ ถอดมานะตัวกันฟ้า เรามาดูภายในของมัน นี่จะเป็นบอร์ดนะฮะ IC ควบคุมนะครับเนี่ยฮะ ถ้าโชคดีเปลี่ยนตัวนี้ไปหายก็ใช้ได้ถ้าโชคร้ายก็ เปลี่ยนทั้งบอร์ดเลยไม่รู้ว่าถึงนี่หรือเปล่านะครับนะ IC control อยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เจ้าของเขาก็นะร้องห่มร้องไห้ เสียตังค์อ่ะ นี่ก็บอก เดี๋ยวจะซ่อมให้ก็แล้วกันนะครับนะ ค่อนข้างจะหลายตังค์เดี๋ยวนะครับการเปลี่ยนนะครับนะเราเปลี่ยนเลยนะครับนะเดี๋ยว เราก็จะใส่ไปนะฮะเราจะ ใช้2ตัวนะครับนะตัวกันฟ้าเนี่ยใช้2ตัว เราจะใช้ตัวเดียวก็ได้นะครับนะแต่ตัวเดียวก็ได้นะครับที่มันต่อขนานกันอยู่ ตอนที่ไปลองนะครับนี่ไม่ได้ยกเครื่องปรับอากาศมายกเฉพาะแผงวงจรมา อย่างเดียวนะครับ มันต่อขนานกันอยู่นะครับ2ตัวนี้ นะครับเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับนะบัตรจีไปแล้วนะฮะ บัตรจีให้เด็กบัตรจีนะฮะ ขาสองขาเนี่ยนะฮะ ส่วนมากนะครับฟ้าผ่าหรือไฟเกินนะตัวนี้จะไปก่อนเขาเลย นะครับไปก่อนเขาเลย เดี๋ยวลองไปเปลี่ยนดูนะครับนะถ้าใช้ได้ก็โอเคนะครับนะแค่นี้ นี่เปลี่ยนแล้วนะครับพลิกดูด้านหน้าสิ นะฮะ นะฟิวนะครับนี่ฟิวเปิดฟิว ฟิวก็ขาดไปแล้วเปลี่ยนฟิวไปแล้วนะครับ นะครับนี่ปิ้นมันขาดอยู่นะครับนะเราก็นะเชื่อมนะ เชื่อมลายปิ้นมันให้นะฮะนะกลัวมันจะหลุดอีกนะครับแล้วก็เชื่อมลายปิ้น อันนี้นะฮะ เราพยายามจะฝึกให้ฝึกเด็กนะครับให้เด็กมันทำนะครับเด็กนักศึกษาทำนะครับเราอย่าไปทำนะครับให้เด็กมันทำ มันจะได้นะฮะทักษะนะครับ เราเพียงแค่แนะนำมันนะฮะ นักศึกษาแนะนำแค่นั้นแหละ เราไม่ต้องมาลงมือทำเองหรอก อันนี้ติดแล้วใช่ไหม ตัดออกแล้วกันฮะขั้นตอนสุดท้ายกันฮะนะมันจะมีคราบสกปรกอะไรอยู่นะใช้ทินเนอร์นะครับ ใช้ทินเนอร์ล้าง ใช้ทินเนอร์ล้างนักศึกษาก็นะครับทินเนอร์ล้างเนี่ยเราก็นะฮะเราไม่ต้องไปล้างละเราเจาะรูเฉยๆนะครับเจาะรูไว้นะครับไม่ต้องไปเปิดฝาแล้วเจาะรูเลยนะฮะแปรงสีฟันน่ะโอ้โห ดำมากเลยนะครับแปรงสีฟันที่ไม่ใช้แล้วนะครับนะหยอดแล้วกันนะฮะล้างปิ้นไป นะล้างให้เอี่ยมเลยนะครับ ล้างคราบไปแล้วคราบ คราบสกปรก ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ไม่ได้เอานั่นรองด้วยเนี่ยเอาหนังสือพิมพ์รองข้างหน้า นี่นะครับ เดี๋ยวลองไปใส่ดูที่ว่าใช้งานได้ไหม ข้างหน้าเธอใช้หนังสือพิมพ์รองตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยนะ หนังสือพิมพ์มาลองเวลาลากแผ่นปริ้นนะครับ นะครับ นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปไล่ต่อนะครับ เราก็จะไปต่อ เข้าวงจรนะครับต่อเข้าพวกคอมเพรสเซอร์นะพวกพัดลมพวกไฟ นะครับแค่นี้นะครับ